เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆต้องชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda City เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ สียังสวยราคาถูกด้วยครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง รถปี ศูนย์หก สภาพกริบกริบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี IDSI City ZX ครับ อย่างสวยไฟหน้าโคมดำด้วย บอดี้เดิมบาง ไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารครบ ภาษี หกแปด หน้าเดิมหลังเดิม มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยครับ ไปเปิดฟังกันไม่มีเหงาครับ มีดิฟฟี่ด้วย ภายในสวยเบาะสมบูรณ์ไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดเลยนะครับ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคามอไซค์ครับ รถยังสวยอยู่เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลก เบอร์โทรเจ้าของก็ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ